ไป อ่า ไอ้นี่เขาเรียกว่าเขียด จับเขียดกันเลย การจับเขียดเนี่ย มันจะต้องใช้ไฟแจ้งๆนะเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นมันตาเขียดหรือตาแมงมุมวะ ไอ้ห่าเอ้ยน้ำค้าง นึกว่าตาเขียด อ้าวเจอแล้วพี่น้องไอ้โพน ค้างคาว กระโดดไปไหนตะกี้เนี่ยวะ อืม เป็นไดพี่น้อง หมานบอ โอเค นี่คือเขียดนะ เห็นไหม เห็นตัวไหม อุ้ยตัวไปไหนแล้ววะ เอ้ย มาแต่ซูม หายากแต่แถวแถวนี่แถวขอนแก่น โอ้แม้แต่เขียดยังหาไม่เจอ เจ้าเขียดไปต้มจักเวลาจะได้ไหม เอ้าเห็นตัวแล้วพี่น้องมันนี่ ตัวนึง เห็นไหม มับเข้าไป อ่า โอเค สามแล้วมาสามแล้ว หายากแต่ว่าเจอตัวไอ้เจอแต่ละตัวไม่ตัวใหญ่ อ่ะเอาจักสิบตัวก็พอต้มแล้ว มันใช่ไหมวะ จักตาเขียดจักตาแมงมุมจักน้ำค้างแล้วด้วย ปนกันละยึกเลยตอนนี้ สายตาไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อน อ่ะ โอ้ มันนุ่นแมงมุมลึก น้ำค้างละบัดนี้ โอ้น้ำค้างหาแม่งเอ้ย น้ำค้าง ตาสีแดงยังคือเขียด อันนี้ล่ะ ไม่ใช่จะเขียดนี่ตัวนี้ โอ้เม็ดน้ำค้างแกเอ้ย นี่ เม็ดมันอยู่นี่ มองไม่เห็นดอก พูดอะ มีแต่ก็คักตัวละโลหรอวะ เดินกิโลหนึ่งเจอตัวนึง โอ้ คิดถึงโคราชเลยแกเอ้ย จะกินเขียดก็ได้ นู่นน้ำค้างหรือเขียดละบัดนี้ โอ้มีแต่น้ำค้างเฮ้ย ตาไม่ดีเหมือนแต่ก่อนดอก ดูทรงดูนี่ แต่ก่อนนี่เขียดเป็นเขียดอึ่งเป็นอึ่งเด้ หนูเป็นหนู โอ้ อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะพอเวลาไหมวันนี้ ใจก็อยากจะได้พอเวลาแหละนึกอยาก ตาใสเมาเลย ใหญ่แน่แน่ ใหญ่แน่ ใหญ่เลยใหญ่เลย อืม เฮ้ เอาส่องไปส่องมาก็จะได้พอเวลาแล้ววะนี่ หืม ทำเป็นเล่นไปดอกหนา เอ้า นี่ตัวใหญ่ ได้จักสิบตัวก็ได้ต้มละ ใส่ใบมะขามอ่อนต้มแซ่บๆ มา แล้วนี่แยกแยะไม่ออกแล้วพี่น้องเว้ย จักอันไหนน้ำค้างอันไหนตาเขียดอันไหนตาอึ่งโอ้ย จี้ไปนึกว่าตาเขียดเดินไปไอ้ห่าเอ้ยน้ำค้าง เดินเป็นกิโลหรอวะ โอ้สายตาไปหลายเด้นี่หรือไม่ได้เติมนี่ โอ้ยเดี๋ยวจักสิบตัวก็จะได้ต้มอันนี้ได้ห้าอยู่ อ๋อไปต่อเพื่อจะได้พอเวลา ใช่ไหมวะ ใช่นะดิ นี่เขาเรียกว่าเขียด ถ้าใหญ่กว่านี้คือกบ ตามนี่ ไม่นะเควิน เขียด กระโดดแวบๆอยู่แถวๆนี่ มันจะตัวใหญ่ แอบอยู่ แอบอยู่นี่ เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม ครับ เออ สวยๆ เขียดสิบตัว ทำกับข้าวได้จริงเหรอ มาดูกัน